สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ PFC นะครับเข้าสู่ศักดาชัยชนะฟาร์มขอนแก่นทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพา PFC นะครับมาดูความชัดเจนนะครับ แม่ไก่แต่ละแม่ ว่าผมมีวิธี เพาะและพัฒนาอย่างไรนะครับ ไม่ให้ลูกไก่แต่ละแม่ปนกันนะครับ ไม่ให้ไข่ปนกันและ เมื่อ PFC นำไปแล้วต้องใช้งานได้จริง นำไปต่อยอดได้จริงนะครับ ในเมื่อ PFC นะครับมีคำถามนะครับ วันนี้ผมก็จะหาคำตอบมาให้ PFC ได้ชมกันนะครับ ซุ้มผมนะครับเป็นซุ้มบ้านๆนะครับ ไม่ได้มาตรฐานเหมือนที่อื่นนะครับ แต่ผมนะครับ พัฒนาด้วยความจริงใจนะครับ และซื่อสัตย์นะครับ ไก่ทุกตัวนะครับ ลูกไก่ทุกตัวที่ออกจากผมนะครับ ต้องเป็นแม่นั้นนะครับ ไม่มีคำว่าเอาลูกแม่อื่นมาแอบอ้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะพา PFC มาชมกันนะครับ ว่าผมมีวิธีอย่างไรนะครับ ข้างหน้าที่ PFC เห็นนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งใช่ไหมครับลู่วิ่งของไก่หนุ่มนะครับ แต่ผมนำมาดัดแปลงนะครับ ผมก็นำแม่ไก่เข้านะครับนี่ครับ ผมจะให้ดูความชัดเจนของผมแต่ละแม่เลยนะครับผมนะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็นแม่ตอร์ปิโดนะครับ กับเจ้าเยียขาวนะครับนี่ครับ ชุดนี้ก็ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะจับลงนะครับผมนี่ครับ พอแม่นี้ออกใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาแม่อื่นเข้าไปนะครับ ไก่ทุกตัวผมนะครับ ลูกไก่ทุกตัวผมชัดเจนนะครับ ข้างในที่อุบไข่ก็จะเป็นแม่ สายน้องพลอยนะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แม่แจ้ของนายเกียงนะครับนี่ครับ กับเจ้าเยียขาวนะครับ ไก่ทุกตัวผมชัดเจนนะครับ ไม่มีปนไม่มีคำว่าแอบอ้างนะครับ นี่ครับ PFC ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะครับผมของผมนี่ชัดเจนนะครับ ซื่อสัตย์นะครับ และ ทุกครั้งนะครับ ทุกวันนะครับ ช่วงเช้าผมจะมาทำความสะอาดคอกไก่นะครับ ไม่ว่าเป็นคอกหลังบ้านนะครับนี่ครับ ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายทีมาทำทีนะครับ ไม่ใช่นะครับทำทุกวันนะครับ เพื่อไม่ให้มูลไก่หมักหมมนะครับทำให้สภาพแวดล้อมไม่น่าอยู่นะครับ ทำให้สุขภาพร่างกายไก่นะครับ ไม่ดีนะครับ แล้วก็ป้องกัน หมัดไลของไก่นะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ นี่ครับ อาจจะดูไม่มาตรฐานนะครับ แต่ ไก่ทุกตัวนะครับ ลูกทุกตัวนะครับ ออกจากแม่หลักทุกตัวนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ลูกเยียขาวนะครับ กับ สายแม่หงขาวนะครับ ของพี่หนุ่มเชียงใหม่นะครับนี่ครับ ก็ไข่กับเจ้าเยียเขียวนะครับ ตอนนี้ได้4ฟองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมทุกตัวเลยนะครับผมนี่ครับ ชุดนี้ก็ไข่13ใบนะครับชุดนี้จะเป็น สายแบกดากอนนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ครับ สายโกเซมร้อยนะครับกองโจรนะครับนี่ครับตอนนี้ไข่ได้5ใบแล้วนะครับ แต่ทุกตัวผมชัดเจนนะครับ PFC ไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ก็จะเป็น แม่ตอร์ปิโดนะครับ ตัวนี้ที่อุบไข่นะครับ ก็จะเป็นแม่พันหลักนะครับ นี่ครับ จะเป็นแม่ขอนแก่นนะครับ และ ที่กำลังรอเข้ากับเจ้าเยียขาวใช่ไหมครับนี่ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นสายของพี่บอยนะครับ จะเป็นชั้นหลานเพชรแดงนะครับ ยอดประดู่เท้าไฟนะครับจ่ายรูปมีผลงานนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังค่อยๆที่จะ ปรับปรุงและพัฒนานะครับ เพื่อให้ได้มาตรฐานขึ้นนะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นลูกไก่อยู่นะครับผมกับแม่ไก่นะครับ จะนอนกลางมุ้งทุกวันนะครับ ถ้าได้อายุสัก2 เดือน ครึ่งนะครับ ผมก็จะเริ่มปล่อยให้อยู่ธรรมชาตินะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ ตอนนี้ข้อข้างในผมก็เริ่มจะทำเป็นล็อกแล้วนะผม ทั้งหมด4ล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมข้างในเลยนะครับผม นี่ครับ เพื่อให้พี่ซีนะครับ สบายใจได้นะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะ ค่อยๆพัฒนาและปรับปรุงนะครับนี่ครับ ก็จะเป็น ล็อกนะครับ ที่จะเอาแม่ไก่เข้ามานะครับ ทั้งหมด4ล็อกนะครับนี่ครับ ชุดนี้ก็จะยาว2 เมตร 50นะครับ กว้างเมตร 20นะครับนี่ครับ แล้วก็คอกข้างในนะครับ ถ้าเป็นคอกใหญ่แบบนี้นะครับ ที่ผมก็เคยเสนอไปแล้วว่า ถ้าแม่ไก่นะครับ ไข่ได้ประมาณสัก7-8ใบหรืออุบแล้วนะครับ ผมก็จะเริ่มเอาแม่อีกแม่หนึ่งเข้ามานะครับ ไม่มีปนนะครับ เพราะว่าไข่แต่ละใบนะผมจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ว่าแม่ไหนเป็นแม่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนี่ครับกำนันแจ้นะครับ จะเป็นสายกำนันแจ้ปืนลมมหานครนะครับนี่ครับ นี่ครับ ไก่ทุกตัวผมชัดเจนนะพี่ไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนคอกหลังบ้านนะครับ ผมก็จะ ปล่อยชุดลูกไก่นะครับ จะเป็นสาย กองโจรสตังค์นะครับ แล้วก็สายไอ แม่ทัพทัดแตกบวก ทองคำแท้ของน้องพลอยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับ ถ่ายแบบเรียวๆแล้วผมไม่ต้องมาสร้างภาพนะผมนี่ครับ ชุดนี้จะเป็นนี่ครับ แม่เทาพระแตกนะครับ บวก ทองคำแท้นะครับ แม่น้องพลอย VP นะครับ ดูนะครับ มีตัวผู้อยู่2ตัวนะครับนี่ครับ ตัวหนึ่งจะออกหวายนะครับหวายขาวๆนะครับ อีกตัวหนึ่งจะออกสี นี่ครับ จะออกสีเยียๆครับเยียๆครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ จะมีเยียตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกสีหวายตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ตัวเยียนะครับนี่ครับ ออกเยียนะครับ ส่วนตัวนั้นก็ออกหวายๆนะครับ ชุดที่เปิดหลังบ้านจะมี2ชุดนะครับ แล้วก็อีก1ชุดนะครับ นี่ตัวนี้จะเป็น ลูกเยียขาวนะครับ บวก สายโกเซมครับ จะเป็นกองโจรสตางค์นะครับ ชุดนี้ออก10ตัวนะครับ ถ่ายแบบเรียวๆให้ดูเลยนะผมนี่ครับ จะมีทั้งดำจะมีทั้งเทานะครับ ปรับปรุงกันไปนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาชุดนี้นะครับ ออกไปไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดมูลไก่นะครับ ก็คงคิดว่าพี่ๆ FC หลายท่านก็คงจะหายข้อสงสัยนะครับ ว่าผมมีวิธีอย่างไรนะครับ ในการ ทำให้ลูกไก่แต่ละแม่ไม่ปนกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ FC มากนะครับ สวัสดีครับ